สวัสดีครับช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlCAL ครับ บรรยากาศหลังเต้ยลาเสร็จ ครับทีมงาน ครับ <coughs> เบิ่งมาลัยลา ครับ ตอนนี้ถ่ายรูปส่งงานแล้วครับ FC จากหลายๆสถานที่ ครับ สวัสดีแอดมินโย ครับ ตอนนี้หลากำลัง ถ่ายรูป ครับ ส่งงาน กับ FC
เอาตะขออยู่นั่นใส่บอรถ ตะขอเออ
ปล่อยสายมาเลยแล้วหยิบแผงมาขึ้นมา เอาไปซัก
น้องคุย
พี่จีไปใส่
พี่จีเต้นอยู่หน้าหัน แม่เก็บผ้าไว้แล้วอยู่ในเครื่องแม่ พี่จี
บ่นอนเลยเด้
อยู่หน้าหัน
เมื่อคืนนี่บ่นอนเลยเด้เมื่อคืน
ฟ้อนงามหลาย
ฮัลโหลไหนก่อนหรอบ่
คนพบอาชีพแล้ว พี่เจีย
อาชีพ
เป็นหมอลำฟ้อนงามหลาย ฟ้อนหลาย
มันจะเป็นคู่ซ้อนฟอนที่ต่อไป
โอ้โหมาอะไรเยอะมาก
เยอะเลย
มื้อนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องขึ้นบ้านใหม่
ของพี่หมอนเขาได้ของพี่หมอนพี่หมอนพี่หมอน
เวลากันนั่นเจ้ามา รักผ่าเจ้ามา
นั่งกัน
พี่ไปเดี๋ยวมาลักหลับอยู่เต็นเนาะว่าเป็นผู้ใดมาเนาะ
เก็บแล้วดีแต่เห็นสายชาติ
อันนี้เป็นพวงนี่ครับที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยครับ
เฮ้ยผู้ใดมานอนซะดอก
ที่ถ่ายน้อง ที่น้องถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อย อันนี้สวยมากเลย หัวใจติดปีกนี่
เดี๋ยวพวกไงเนาะเดี๋ยวพวกนี้ เดี๋ยวพวกนี้เราก็จะพวกไงไป พร้อมยังพร้อมชอบ เดี๋ยวเอาไปไทยกันเลยเนาะ
เราพวกไง
กดลงมาถ่ายรถนะกดลงมา
พี่กี้น้องถามหา ไปไหนมา ไปไหนมาไม่เห็นเลย ฮะ
ไม่อ้อมก็ไม่ให้พ่อโชคก็ได้พ่อโชคนับทั้งหมดแล้วนะครับ เปิดไฟสักคนนะเดี๋ยวเปิด
โอ้ย เต้ยหลงมาก จอรถแท้ได้บัด ถ้าจะไปเต้นรถแท้ต่อ เอาบักเต้ยออกก่อนตอนนี้ เอาบักเต้ยออกไปก่อน
เออเออออกเนี่ยเต้ย
ยังไม่ทันได้ไปใช้อยู่ไหม ทหารก็ไม่ได้ไปน้ำต่อ
ว้า
อันนี้เป็นพวงใหญ่ พวงใหญ่นี่เท่าไหร่ไม่ดี
ต้องถามคนเฮ็ดจ้ะพวงใหญ่เท่าไหร่จ้ะ
หลักแสน
เท่าไหร่จ้ะพี่
600,000
อ๋อพวงนี้600,000
พวงนี้600,000ครับ
ว้าว
สวยมากเลย
สวยมากคนบอกว่าอยากได้แบบนี้เด้
เออทำได้สวยมากเลย
บ้านไปกับแม่
ถ่ายแล้วของแม่เฟิร์นถ่ายแล้ว
อันนี้เป็นกระเช้า ช่อดอกไม้ นี่จะเป็นช่อดอกไม้
เมา โอ้ยอย่าเป่าเมารถแห่ไม่ได้เลยยั่วเมารอย
เว้ยคือเสียงใหญ่แท้
เดี๋ยวอูอิงงดคุยเรื่องต่อไปหนูอิงสิเต้น
เออ
ได้บ่ล่ะลูก ได้บ่ล่ะลูก
เศร้าคุยเด้อบ่ลองไม่เอ็กเด้อบ่ได้เด้อ
ทางไม่แต่เมา
ไม่เต้น
กี่เปอร์เซ็นต์
เอาออกเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเต้นเป็นเพื่อน
ครับ แสดงความดีใจกับน้องครับผมนี่ แสดงความดีใจกับมาลัยขึ้นบ้านใหม่ครับ
นี่ซื้อที่เราไปแวะ
เนี่ยผมว่าจะซื้อนี่ เนี่ยข้างๆเนี่ยที่มันเป็น ที่น้ำควันออก มันเป็นกระสอบใหญ่ จะเอาสักกระสอบเลย เราคงไม่ขายให้
กำลังใจครับกำลังใจสำหรับคนเก่งคนสู้งาน
ใส่คนเมาเนาะโทษเมื่อกี้ ไหนกับลูกใส่ออกมาแล้วอยากจะดีไหนนี่ไหนเวที
บรรยากาศครับผม บรรยากาศหลังเวที จะกลับตอนไหนวันนี้ ครับ
กลับ เวลาเลี้ยวงานกับกลับเลย
บอก
บ๊ายบาย
ขึ้นบ้านใหม่
กลับช้าหลายรถ <coughs> ติดอีกมาดิ
โชคมากกับไพเนี่ย
มาผู้เดียว ขับรถมาแต่ตุลาชัยภูมิ
ชัยภูมิ <laughs> เป็นในเพลง
รอถ่าย MV ครับ
รอถ่าย MV
แม่นครับ
เอาใครเป็นนางเอก MV
ยัง อุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนนะ นี่นะเขาเรียกว่ารอติดตามตอนต่อไป ดีใจน้ำดีใจน้ำขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วแช่มาให้แน่ล่ะ <laughs> ครับผม ตอนนี้เวทีแล้วก็กำลังเก็บเวทีครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ ครับ ฝากติดตามช่องพ่อหลอด กับลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ